วันนี้เอา Cardiff เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง อัตราทดนะครับ ใน Cardiff เอ็กซ์ อาร์ จะเป็น ซี สองพัน เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ซี สองพัน เอส เอช จี นะครับ คือ ซี สองพัน เอส เนี่ยจะเป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนตัว ซี สองพัน เอส เอช จี เนี่ยจะเป็นรอบ หกจุดหนึ่ง นะครับ body เท่ากันทุกอย่างนะครับ จะแตกต่างกันแค่ อัตราทดนะครับ ที่ผลิตออกมาให้เลือกใช้งานกัน วันนี้ก็เลยเอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆน้าๆน้องๆนะครับ ที่อยากได้รอกในงาน stream นะครับ งานกระสูบน้ำไหล งานเก็บกระพง งานเบาๆนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับทำน้ำหนักออกมาได้เบามากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Shimano ในซีรีส์ของ Cardiff เอ็กซ์ อาร์ ตี๋น้อยจะแกะให้ชมทั้ง ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ packaging ที่มานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ กล่องนะครับ ก็จะไม่มีซับกันกระแทกมานะครับ แล้วตัวแขนนะครับ ก็ดีไซน์ออกแบบมาให้ติดอยู่กับกล่องนะครับ ตัว knob จะเป็นไม้ก๊อกแบบนี้นะครับ นี่เป็นไม้ก๊อกแบบนี้ ตัว ตัวรอกนะครับ ก็จะมีตัวใบรับประกันมาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไดอะแกรมนะครับ คู่มือเรื่องของ part อะไหล่นะครับของ Cardiff นะครับ น้ำหนักตัวรอกของ Cardiff รุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าเบามากๆนะครับ หนักเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเองสำหรับรอก Cardiff เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ โทนสีสันนะครับ ก็จะดูกลมกลืนออกจะเป็นสีนะครับ เขียวนะครับ ตัวนี้โทนเขียว ทึบๆหน่อยนะครับ จะดูกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับสำหรับตัว Cardiff ในรุ่นนี้ที่ทาง นะครับ Shimano ได้ บอกเอาไว้นะครับ หมุน smooth นะครับ ตัวนี้ระบบ micro module นะครับ หมุน smooth นี่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ในรหัส ซี สองพัน เอส เอช จี นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาอีกรุ่นนึงเลยนะครับ คือรหัส ซี สองพัน เอส นะครับ เช่นเคยนะครับ ตัวรอกนะครับ ก็จะมีทั้งสองบริษัทก็คือตัว m o c c o l e แล้วก็ Eaton นะครับ ผู้นำเข้า รอกชิมาโน่นะครับ อันนี้เป็นประกันของอีเทิร์นก่อนนะครับ ก็แล้วแต่รอบนะครับที่เข้ามา นี่นะครับ พูดถึงตัวสเปคข้างกล่องที่ ให้มานะครับ ตัวนี้สเปคข้างกล่อง ที่ให้มา จะเป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เบรก สาม กิโล น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม ลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ แล้วก็อัตราการเก็บสายอยู่ที่ หกสิบเก้า เซนติเมตรต่อการหมุน หนึ่ง รอบนะครับ ตัวนี้รอบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รอบต่ำนี่นะครับ หมุน หนึ่ง รอบนะครับ เก็บสายเข้า รอกเนี่ย หกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ สำหรับ ใน รหัส ธรรมดานะครับ ส่วน เอช จี นะครับ ก็จะเป็นรอบ หกจุดหนึ่ง นะครับ รอบ หกจุดหนึ่ง กำลังเบรกเท่ากัน นะครับ เบรก สาม กิโล น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัม ลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง ball bearing แล้วก็อัตราการเก็บสายต่อการหมุน หนึ่ง รอบอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ หมุน หนึ่ง รอบ เก็บสายเข้า spool ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตรตัวนี้นะครับ การจุสายนะครับ ตัวนี้ใส่ พี อี ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถ้าเป็นสาย ญี่ปุ่น นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็น ศูนย์จุดแปด นี้ก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เสียงรอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ มีส่วนผสมนะครับของ Magnum Light นะครับ โรเตอร์เป็น เอ็ม จี แอล Magnum Light body เป็น Hagane body ฟันเฟืองเป็น Hagane เกียร์นะครับ ระบบเฟือง micro module แล้วก็มีระบบ Silent Drive นะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบ X-Protect ตัว X-Protect ที่ติดตั้งมากับรอก Cardiff เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็รวมทั้งรอกในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับ อย่างที่ Shimano เขาเคยบอกไว้ถ้าเป็น เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยนะครับ Cardiff เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยถ้าเราตกปลาพวกกระสูบน้ำไหล เราสามารถ วางตัวรอกเนี่ยนะครับ ไว้ ที่พื้นน้ำไหลไว้ถ่ายรูปนะครับ โชว์ผลงานกันได้ เพราะว่าตัวระบบ X-Protect เนี่ยนะครับ เป็นระบบที่ป้องกัน น้ำเข้าสู่ ภายในนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบใส่เข้ามาให้นะครับ รวมทั้งนะครับหลาย ๆ ครั้งที่พี่ๆนาๆถามเข้ามาว่า รอกชิมาโน่เนี่ยนะครับสามารถ ในหลาย ๆ รุ่นด้วยสามารถตกปลาน้ำเค็มตกทะเลได้ไหมนะครับ เรียกได้ว่าถ้าดูตามสเปคที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์โอเค น้ำเค็มมานะครับ นั่นก็คือสามารถที่จะเอาไปตกปลาน้ำเค็มได้ ตกปลาทะเลได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น งานเล็กๆ ไมโคร หรือว่างานอาจินะครับ ก็สามารถเอาไปตกได้ ลวดลายดีไซน์สวยงามนะครับสำหรับตัวคาร์ดิฟ รุ่นใหม่ปีใหม่นะครับ knob ก๊อกดูคลาสสิกครับ ตัวนี้ ใส่สายเล็กๆนะครับ ตัวนี้ Made in Malaysia นะครับพี่ๆ ตัวนี้ Made in Malaysia นะครับ ตัวนี้ให้เทคโนโลยีกับระบบเข้ามาอย่างดีเยี่ยมนะครับ X-Protect Long Stroke Spool นะครับ เรียกได้ว่า ให้มาคุ้มๆเลยกับราคา แปดพัน นิดๆนะครับสำหรับตัว Cardiff เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้มีให้เลือกนะครับสองอัตราทดรอบ ห้าจุดหนึ่ง กับรอบ หกจุดหนึ่ง เป็นรอกที่น้ำหนักเบาอีกตัวหนึ่งที่ เอาไว้ใช้งานเก็บกระพงก็ได้งานกระสูบน้ำไหลนะครับงาน stream นะครับใส่กับคันหลายๆรุ่นในซีรีส์ของ ยู แอล นะครับก็เลือกใช้นะครับตามความชอบได้เลย วันนี้ก็เอามา รีวิวแนะนำให้กับพี่ๆนะๆที่กำลังมองหารอกตีเหยื่อปลอม เบาๆในรหัส ซี สองพัน เอส ตัวคาร์ดิฟในรุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่า ปรับปรุงให้มันเบามากยิ่งขึ้นมากกว่า รุ่นก่อนหน้านี้และเป็นรอกที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งในรหัส ซี สองพัน เอส รอกตีเหยื่อเบาใสๆเล็กๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับวันนี้เอามาแนะนำรีวิวให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันสนใจถ้าก็มาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้วันนี้ประมาณนี้นะครับ